คือจะได้ใหญ่สอง อชาไทยแก้วใหญ่สองแล้วก็กำแบบไม่หมดเลยต่ว่าชาไทยสองนะชาไทยสองใชค่ะชาลูกด้วยกันไหมคก็หมดชาลูด้วยกันไหมแต่มาเทเลวไม่ใช่โกดังหนูนะทุกคนหนูไม่ได้สร้างร้านไหมจะได้พา้องดาไปหาน้องดาไปได้เลยระดับแบบสร้างโรงงานเป็นสิบ้านกันแล้วสุดยอดเลยรอก่อนนะทุกคน5าสิบดีมากข้อน้าผสมยาไงแล้วก็ขายอ๋อจริงๆแล้วเราเปน นี่เลยตัวแต่ีเอาอีกไหมาที่นเวได้นานคีน้องดาต้ละแล้วนา,ล <c oughs> น,นาวนดักนก่อนเลยอืม ขนาดปวดทีเองทวจนต้องสามวันเลยเป็นเ่เป็นคตรไอ้คโทษเขาท่าใไปนิ่เขาดิเขาไม่ตายอย่างนี้เลยแวม่ข้างลัางคนอื่นกินข้าวนะพูดขึ้นมาแล้วทำไม่ได้เราเราก็ต้องแบบว่าเขาอร่อยมากเราหิวไงไปน่ะเสร็จแล้วค่ะนี่จ้า